ไปอยู่ Injector Shop Dyno มา2วัน กลับเช้าทั้ง2วัน เมื่อคืนก็ กว่าจะนอนก็เกือบเช้า พอดีว่ามีเพื่อนโทรมาบอก เฮ้ย ไปเจอคันนี้มาน่าสนใจ ก็สอบถามเขา ขอเบอร์เขามาผมก็ ตื่นมาก็โทรติดต่อเขาอยู่ เนี่ยเอาว่าดู สภาพแวดล้อมก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้ผมอยู่ปทุมธานีครับก็ เขาบอกว่าเขามีคนนี้มีรถน่าสนใจมาดูเอาเองแล้วกัน ก็เลย เปิดมาติดต่อ โทรหา คุยรู้เรื่องนัดเจอบ่ายโมงมาเลย ก็ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่า เขาเป็นใครมาจากไหน และมีรถอะไร มาดูกัน เรือ อนุสรณ์สถาน ดูบรรยากาศ คุณเอสป่ะครับ
ใช่ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พอดีว่ามีคนแนะนำมา
ครับ
เขาบอกว่าที่นี่มีรถ คือถ้าผมมาเห็นแล้วผมต้อง ตกใจ
อือฮึ
เมื่อกี้ผมเห็นFD ข้างในคันนั้นหรือเปล่าข้างในไม่ใช่
ครับ ไม่ใช่ครับพี่ใช่
คันนั้นก็แต่งซิ่งแล้วนะ
ก็เป็น part Mugen อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ
แล้วคันไหนก็คือน่าจะเป็นคันที่คลุมผ้า
อ่า ก็ยังไม่ใช่ครับ <laughs>
ยังไม่ใช่อีกเหรอ จะมีอะไรอันนี้คันนี้เปล่า
อันนี้รถน้องครับ
โอ้วันนี้ล้อสวย
อ่า
โอ้โห
นี่เป็น
คันนี้
คันนี้
คือ FD
ใช่ครับ
ก็ไม่ได้มีอะไร ก็รถแต่งสวย
เดิมๆครับพี่ใช่
เดิมๆอันไหนขอดูใต้
มีล้ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้มันต้องเป็นความลับอันเนี้ยมันอยู่ใต้ขอดูคันนี้ก่อน แหมคุมขนาดนี้
คุ้มขนาดนี้
รถ EK โอ้โหโลบา เอาละตื่นเต้นละตื่นเต้นละ
<laughs> เริ่มตื่นเต้น
<laughs> S-Tech นะฮะ ที่นี่เป็นเรียกว่า S-Tech คือเป็นอู่หรืออะไรยังไงครับ
ใช่ครับเป็นอู่แบบ home garage นะครับไว้ service maintenance
เอาว่าจาก ถ้าง่ายๆ ตรงนี้จะอยู่ใกล้กับสนามปทุมธานีสปีดเวย์
ใช่
ผมขับเข้ามาจากถนนใหญ่อ่ะโอ้โห ก็เป็นกิโลนะ
ครับประมาณนั้น
คดเคี้ยวมาเรื่อยเลย
ครับ
แล้วคุณเอาลูกค้าจากไหนครับเนี่ย
ก็ผ่านทาง Facebook ครับส่วนมากนะประมาณ 80% เลยนะ
อ่า อ่าฮะ
Facebook แล้วก็ปากต่อปาก
แล้วทีมงาน
คนเดียวครับ
ช่างไม่มี
ไม่มีมีช่างคนเดียวใช่ครับทุกอย่างอยู่ในคนคนเดียว
ทำคนเดียวเลย แสดงว่าคุณทำ รถแข่งล้วน
หลักๆรถบ้านเลยครับรถบ้านล้วนๆเลยครับไอ้รถแข่งนี่อดิเรกมากเลยครับ
<laughs> อ๋ออันนี้เอาอันนี้อ๋อไม่ได้ทำคือไม่ได้ทำรถแข่ง
ใช่ ไม่ได้ทำรถแข่งใช่แต่
ทำแต่รถบ้านมาเปลี่ยน
ทำแต่รถบ้าน maintenance รถบ้านเลย
น้ำมันเครื่องเปลี่ยนประเก็นเปลี่ยน
ใช่ ใช่ service ตามระยะของเขา
เอางั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
มันโอ้โหแต่คุณมีรถแข่งขนาดนี้นะคุณไม่รับทำอ่ะ
อดิเรก <laughs> อดิเรกพี่
มันดีเลยล้วนๆแต่ผมสนใจ
<laughs> อดิเรก
roll bar
อืม
roll bar นี่คือแบบจากไหนครับเนี่ย
roll bar จะทำมาสองที่ครับพี่
ครับ
ใช่ก็ทำเสริมขึ้นมาเรื่อยๆครับ
อืม โอ้ roll bar นี่คือ ไม่รู้ผมได้กลิ่นอายของ วัยรุ่นอเมริกานะฮะ
ยาว
สไตล์ต่างๆแล้วคันนี้เครื่องคันนี้ไปไหนครับ
คันนี้รอประกอบอยู่รอ cam อยู่ใช่ รอ cam อยู่
ขอรู้สเปคหน่อยว่า
อม
เครื่องอะไรยังไงจะทำอะไรกับเครื่องกับคันนี้
อ๋ออันนี้เป็นเครื่อง B18 B18 C1
B
B ครับ B boy
คนอื่นเขาไป K กันหมดแล้วนะ
B18 ผมว่ายังเหลือคันสุดท้ายแล้วมั้งคันเนี้ย <laughs> น่าจะคันสุดท้ายที่ยังเป็น
<laughs>
B อยู่ใช่ยังคงเป็น
อ่า
B อยู่ก็ B18 ตอนนี้ก็ ล่าสุดมันทำได้พันแรงม้าเนาะ
ครับ
รอบนี้ก็คือเราทำใหม่อะไรใหม่เปลี่ยนก้านเป็นอลูมิเนียมแล้วก็อัพเทอร์โบขึ้นไป
เดี๋ยว B18
ใช่
คือก่อนหน้านี้ก็พันแล้วนะ
พันแล้วครับอ่าฮะ
โอ้โหแล้วตอนนี้อัพเป็นอะไรยังไงบ้างฮะ
ก็คิดว่าจะอัพขึ้นไปถึง1,500ม้า
โอ้โห
ใช่ก็พยายามให้มันได้แรงม้าอยู่
ครับ
ใช่ครับนั่นแหละครับ
1,500โอ้น่าสนใจกะว่าโปรเจกต์นี้เสร็จเมื่อไหร่ฮะ
ก็ภายในปีนี้ครับตอนนี้เหลือแค่ cam อย่างเดียวถ้า cam มานี่ก็แค่เดือนสองเดือนก็เสร็จแล้วครับ
ใช้แคมของ
สั่ง Speed Factory ไปครับตัวที่เขาใช้ที่เขาวิ่ง 7.4
อ๋อ
ใช่ตัวเดียวกัน
โอ้น่าสนใจ
ครับ
น่าสนใจ แล้วโอ้โหแล้วผมก็ต้องกลับมาถ่ายอีกเลย วันนี้ผมได้ถ่ายแค่นี้
ได้ถ่ายแค่นี้ <laughs> ของคันนี้ครับ
<laughs> แล้วมีอะไรอีกครับมีอะไรอีก
เอาก็จะมีคัน Civic FD ครับ
Civic FD ก็ ถ้าให้ผมมองนะตอนนี้นะ ล้อหน้าโหด เบรกโหด ข้างในเป็นเบาะ Recaro มี roll bar
มี roll bar
มี roll bar คันนี้เหมือนไปวิ่งที่ Honda Day มา
ใช่ครับไปลองสนามที่ Honda Day มาครับลงสนามครั้งแรก
ครับ แล้วเป็นไงบ้าง
ก็โอเคครับยังหาอะไรกินที่ทะเลไม่ได้พี่ <laughs> ออกทะเลอยู่ครับพี่ตอนนี้กำลังหารอบหาอะไรกันอยู่
อ๋อ <laughs> ออกทะเล อ๋อ ทำไมมันก็ไม่ได้มีอะไรนะขอดู step เครื่องหน่อยว่ามัน เป็นยังไงทำไมถึงออกทะเล เดี๋ยวก่อนนะนี่มันเอามาวางเล่นเฉยๆหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย ใช่เหรอ รถอันนี้ คือรถส่งลูกไปโรงเรียน
ใช่ครับมันเสร็จรถส่งรถไปโรงเรียนครับพี่ แต่ตอนนี้เขาไม่ให้เข้าแล้วครับ
<laughs>
<laughs> เขาไม่ให้เข้าแล้วครับ
โอ้โห อ่ะ เล่ามาเลยว่ามันคืออะไรหมายถึงว่า step สเปคเครื่องคันนี้คืออะไรยังไงบ้างฮะ
อันนี้เป็น เครื่องนะครับเป็นเครื่อง
ครับ
R18A1 เนาะเป็น
R18A1 นี่
ใช่
สำหรับคนที่ไม่รู้ ผมเนี่ยไม่รู้
อือฮึ
มันคือจากอะไรยังไง
จากตรงรุ่นคันนี้เลย
อ๋อตรงรุ่นคันนี้
จะเป็น FD เลยก็คือเป็น R18A1 จะไม่ใช่เหมือน FB Boy FB Boy ฝาสูบก็จะไม่เหมือนกันและรหัสเครื่องคนละตัว
อ๋อ
ประมาณนั้นอันนี้แต่อันนี้คือตรงรุ่นแล้วก็ความจุก็คือยัง 1,800 อยู่
ครับ
ขยายลูกสูบไปแค่ครึ่งมิลแค่นั้นเอง
อือฮึ
ช่วงชักเท่าเดิม
อือฮึ
ก้านยาวเท่าเดิมลูกเท่าเดิม
ทำไมเราถึงไม่ทำไปมากกว่านี้
ก็เราลองที่ step ที่เท่านี้ดูก่อนเพราะเราอยากรู้ว่าเครื่องตัวนี้ที่มันเป็น single cam 1,800นะมันจะทำไปได้กี่แรงม้า
ครับ อ๋อ
ใช่
บวกกับเทอร์โบตัวนี้
ใช่ครับ
ก็ไม่ได้อยากที่จะ ทำขยายเกินไปจนผนังมันบางไปอะไรเงี้ย
อะไรประมาณนั้นใช่
อ๋อก็คือค่อยๆขยับ
ใช่ครับ
ก็ถือว่า
ประมาณนั้นเนื้อเยอะไว้ก่อนก็ปลอดภัยใช่
เอาปลอดภัยไว้ก่อน
ใช่ครับ
เทอร์โบลูกนี้ สเปคอะไรครับ
ตัวนี้เป็นของ Blue Eye Power
Blue Eye Blue Eye
ใบเขาจะถ้าเขาเป็นของยี่ห้อนี้เขาจะเรียกแค่72มิล
ครับ
ครับไม่เป็น ball bearing จะเป็น bush อยู่ปกติใช่ใบหล่อ
เทอร์โบมันมีระบบอะไรบ้างอ่ะ มันมี ball bearing
มันมีก็คืออันนี้เป็น standard ของเขาเลยจะเป็นแบบ
ครับ
street เป็น street ธรรมดา
ครับ
ยังเป็นใบหล่ออยู่เพราะว่าเทอร์โบตัวนี้มันมากกว่า15ปีแล้วที่ใช้มา
ครับ อืม
แต่ว่ามันไม่ได้ใช้มาตลอดนะแต่อายุมันนะ15ปีแต่ถ้าเป็น
ครับ ครับ
standard ของเขาตอนนี้ที่เขาขาย on shelf อยู่มันจะเป็น street billet ซึ่งใบมันจะไม่ใช่ใบหล่อแล้วมันจะเป็นใบ billet ให้
อืม
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยประมาณนั้นใช่
อ๋อโอเคอันนั้นที่พูดเมื่อกี้คือเขาเรียกเป็น ยุคใหม่แต่นี่คือเก่าแล้ว
ยุคใหม่แล้ว อันนี้เก่าแล้ว
มันรุ่นเก่า
15ปีแล้ว
ทำไมถึง มา เขาเรียกว่าโปรเจกต์เนี้ยฮะ
อยาก ก็คือจริงๆแล้วมันมีเทอร์โบเหลืออยู่ในอู่ แล้วเราก็เลยแบบอ่ะเราอยากทำโปรเจกต์อะไรที่มันเป็นรถเราเองเราทำเองขับเองใช้เอง
อืม ครับ ครับ
ประมาณนั้นใช่
อ๋อเหลือๆมีเหลือวาง
มีของเหลือ
วางเตะ
แต่เติมเยอะกว่าเหลือนะพี่
ไปเตะมา
<laughs> ไอเติมเนี่ยเยอะกว่า
<laughs> เออ
ใช่นั่นแหละแล้วเราอยากรู้เลยว่า single cam R18 มันจะได้กี่แรงม้า
อืม
ใช่นั่นแหละครับ
ก็นั่นแหละก็เป็นการพิสูจน์
ใช่เป็นการพิสูจน์
ผมดูแล้วอ่ะผมได้ยินมาว่าคุณก็มาจากอเมริกาไปอยู่อเมริกามา
ใช่พี่สมัยวัยรุ่นสมัยวัยรุ่น
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
เพราะว่าด้วยสไตล์ การทำรถไม่ว่าจะเป็นรถคันนี้คันแดงนี้หรือว่าคันนี้ผมดูแล้ว มันจะผิดแปลกออกนอกลูกนอกทางนอกทางของเมืองไทยนิดนึง นะฮะ แล้วคันนี้ ภายในเครื่อง
ภายในเครื่อง
มีทำอะไรไปบ้าง
เริ่มจากตัวปลอกสูบเนาะเป็นปลอกสูบบ้านเราเอง
ครับ
นะครับ custom ขึ้นมาเป็นเสื้อเต็ม
มาฮะ
เสื้อเต็มนะครับไม่ใช่แบบว่าเป็นฝังหมุดหรืออะไรนะเป็นเสื้อเต็ม
อือฮึ อือฮึ
ใช่เสื้อเต็มแล้วเราก็เจาะรูน้ำให้น้ำวิ่งขึ้นมาที่ฝาสูบได้เท่านั้นเอง
อืม
ส่วนก้านสูบเป็น Porter
ครับ
นะครับลูกสูบเป็น Ares
นี่จบวิศวะมาป่ะฮะ
ไม่ครับพี่ดูตามโบชัวมาครับพี่
<laughs> โอ้โหทำแต่ละอย่างนะ
เราคือถ้าคนที่ทำเครื่องตัวนี้รู้อยู่แล้วว่าแต่ละอย่างที่เราจะหาของที่มันเป็น after market อ่ะ มันน้อยมาก
อ๋อ
มันไม่ใช่ K มันไม่ใช่ B มันเป็น
อ่าอ่าอ่า
R ที่แบบอยู่ท้ายตารางของ shelf ที่เขาจะขายอ่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
ของแต่งน้อยมากใช่
แล้วอเมริการุ่นนี้มาเครื่องนี้ป่ะ
เครื่องนี้ครับพี่ R18 A1 เหมือนกันใช่
อืมอ๋อ ไม่น่าไม่ค่อยคือเขาไม่ค่อยมาเล่นกันเพราะว่า
ใช่ใช่
เขาจะไปเล่นอะไรที่เป็นเคอะไรที่มันง่ายๆหน่อย
ใช่ของแต่งพวกนั้นก็เลยจะเยอะแล้วก็ราคาจะถูกกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ใช่ใช่ ครับ เทอร์โบขนาดนี้กี่ม้าครับ
ก็ boost ล่าสุด3 บาร์ 4 50 ปอนด์ก็อยู่843ครับ
อืม
พอก็700นิด
คือจริงๆแล้วมันไปได้มากกว่านี้แหละแต่เอาแค่นี้ก่อน
ๆเอาแค่นี้ก่อนนะตอนนี้ใช่ใช่
ครับ อืม
ก็ รอบต่อไปก็อาจจะลองอันนี้คือ E85 อาจจะลองเป็นแอลกอฮอล์
โอ้โห
รอบต่อไปอะไรเงี้ยอาจจะดูว่าอยากรู้ว่าเครื่องตัวนี้มันจะทนให้เราได้กี่แรงม้าทำได้เท่าไหร่
ถ้าแอลกอฮอล์ก็ต้องเป็นยาง slick ไหมอะ
ถ้าเราแค่อยากรู้แรงม้าเฉยๆ
อ๋อ
ไม่เป็นไร
อ่าฮะ
เราก็ใส่ยางตัวนี้ได้อยู่แล้วเพราะยังไงยางไซส์นี้เคยวิ่งกับเคย
ครับ
dyno กับคันแดงก็พันมาก็ยางตัวนี้เอาอยู่อยู่แล้ว
อืม
ใช่แต่ถ้าเรื่องลงสนามก็ต้องว่ากันอีกที
อืม
ใช่
อืม แต่คันนี้คันแดงนี่เคยไปวิ่งSouped Up มาก่อน
Souped Up ครับคันนี้จะลง Souped Up ส่วนมาก Souped Up อย่างเดียวเลย
อ๋อ
ใช่ครับ
โอเค แล้ว อินเตอร์
อินเตอร์เป็นของกาแล็ก
อะไรเนาะ
ใช่ครับ ส่วน
อืม
ท่ออินเตอร์เราก็เดิน custom อยู่แล้ว
ครับ
ใช่เกียร์ธรรมดา อ่าฮะ
ก็
เกียร์1 2 3 4เฟืองตรงเฟืองท้ายเฟืองตรง
ครับ
เต็ดเครฟ
ครับ
ใช่ครับหมดละ
ก็ใครนำเข้ากระเด็ด อินเตอร์นะฮะก็สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วแหละ ไปถ่ายทุกอู่ใช้กันหมดเลยอะนะ
กาเลตจริงหรือเปล่า
<laughs>
ต้องดูไหมพี่กระแลจริงหรือเปล่า
จริงจริงจริง จริงจริงถามมาละดูแล้วเพราะว่าทุกคนบอกว่ามันเปลี่ยน มันดีขึ้นอะใส่แล้วมันดีขึ้นมันเย็นจริง
อืม ใช่ครับ
นะฮะ แล้วโอ้โหเทอร์โบขนาดนี้ณตอนณล่าสุดที่วิ่งนี่เวลาดีที่สุดคันนี้เวลาเท่าไหร่
13.4ครับพี่
13.4
ใช่ครับ
ถ้าคนฟังก็อาจจะโอ้ยโถทำขนาดนี้13เองเหรออะไรเงี้ยแต่ก็กำลังอยู่ในช่วงค้นหา
ใช่ต้องหาตัวเขาให้เจอหาตัวคนขับให้เจอด้วยใช่นั่นแหละ
ใช่ไหม มันก็ไม่ได้ง่ายหรอกเทอร์โบใหญ่ใช่ไหมมันก็ฟรีทิ้งหมด
ใช่ ใช่ครับ
ฟรีกี่เกียร์ครับเนี่ย
ก็จริงๆแล้วก็อยู่ที่แค่ตอนออกแหละเราอาจจะออกตอนชุดที่เราไปลองมาเราอาจจะออกล้นเยอะเกินไปใช่แค่เกียร์เดียวแค่นั้น
อ๋อ ครับ แล้ว โอ้โห เป็นรถเดิมๆอย่างเงี้ยมัน จะ service ยากไหมครับ หมายถึงว่า
ง่ายครับ ง่ายครับเพราะเวลาจะออกแบบหรือดีไซน์อะไรเนี่ยก็คือเราเป็นคน service เองอยู่แล้ว
ครับ
เราเป็นคนใช้มันเองอยู่แล้วแบบเนี้ยเราจะรู้ว่า
อืม
ถ้าเราออกแบบแบบเนี้ยเครื่องมือที่เราจะเข้าไปเอาออกเอาเข้าเนี่ยมันจะเข้าทางไหนออกทางไหนเราจะต้องคิดพร้อมกับคนที่เขาทำให้เราในเรื่องของงานเชื่อมอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็จะออกมาแบบเออโอเคง่าย
ครับ อืมอ๋อโอเคโอเค อ๋ออ่า ครับ
โล่งๆอะไรเงี้ย
อะไรข้างหน้าอย่างเงี้ย
ใช่
ข้างหน้านี่จะ service ยังไง
เอาง่ายเลยครับขอให้ดูเลยไหมพี่
อะไรอะไรลองดู ก็ดูไม่ได้มีอะไรนะมันก็รถเดิมๆ ใช้ก็มีตัวล็อกสองข้างแล้วก็กิฟเดิม
ตัวล็อก ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหเออว่ะ
แค่นี้มันก็อยู่แล้ว
มันง่ายขนาดนี้เลยแล้วก็
ใช่ service ได้เต็มที่
service ง่ายมาก มาดูนะฮะการ วางตำแหน่งต่างๆมี โครงมารองรับ มีแอร์ด้วยนะฮะ
แอร์มีครับแอร์เย็นครับพี่
โอ้โห
เพลงอาจพอฟังได้พี่แต่แอร์เย็นแน่นอนเย็นเจี๊ยบเลยครับพี่
<laughs> เออ ดูเทอร์โบนะเทียบกับมือผมนะ ใหญ่มาก พอจะสตาร์ทให้ฟังได้ไหม
ได้ครับพี่
เออ ขอรบ
แต่รอนิดนึงนะให้มัน warm up ไอตัว O2 แป๊บหนึ่งพี่
ได้ รบกวนชาวบ้านแถวนี้หน่อย
อ๋อไม่เป็นไรพี่ ไม่ยามวิการโอเค
ถ้าโอเคเดี๋ยวจะให้ burn ยางให้ดูด้วย
โอ้ได้พี่ <laughs> เดี๋ยวสร้างแอ่งน้ำก่อนนะ
<laughs> นะครับ โอ้โห ใครจะไปรู้ ขับอยู่บนถนนนี่ก็ วัยรุ่นขับ FD ปกตินี่แหละ แล้วก็เปิดฝากระโปรงมานี่ สุด อันนี้คือต้องรออะไรครับ
เรา warm up ตัว diffuser
อ๋อ
ใช่เปิดได้เลยพี่ไม่เป็นไร
นี่ครับภายใน รถ street เนี่ยรถ street
Street ครับพี่
<laughs> ก็ถือว่าโอเคนะแต่ดู ท่อออกข้าง โอเคครับ ก็เสียงท่อก็ไม่ได้แย่นะก็ถือว่า ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่ไม่ได้ลั่นขนาดนั้น
อ่า
แต่เพียงแต่ว่าละแวกนี้มันเงียบ
มันเงียบพี่
<laughs> ใช่ไหม
ใช่
แล้วเห็นบอกว่ามีโปรเจกต์อีก
อือหือ
มีอะไรอีกครับ
ก็จะมีคัน EK9 ขับ4
EK9 ขับ4
ใช่กันเลยกำลังทำอยู่
แผนจะทำเป็นอะไรยังไงบ้าง
street เหมือนคันนี้เลยครับ street drag เหมือนกัน
เป็น street เลยเหรอ
เป็น street drag อันนั้นจะ drag only อันนี้จะเป็น street drag ไอคัน EK9 ก็จะเป็น street drag เหมือนกัน
แล้วเทอร์โบใช้แบบไหนยังไง
ไซส์พอๆกันเลย <laughs> ใช่ไซส์พอๆกัน
พอกัน น่าสนใจ แล้วก็แสดงว่าช่วงล่างก็ต้องเป็นอเมริกาล้วนหรือเปล่า
หมดเลยพี่ใช่
โอ้โห
เพราะว่าจะเน้นแบบ เราทำให้มันแข็งแรง
เอาชัวร์
ใช่ใช่
คือไม่ได้บอกว่า ของไทยทำหรือว่าอะไรทำไม่ดีนะแต่ว่า คืออเมริกาเขาทำมาแล้ว
เขาทำมาแล้วใช่
เขาทำเขาเรียกว่าเขาพิสูจน์ให้เราเห็นแล้ว
ใช่เขาเจอปัญหามาก่อนเราแล้วใช่
เพราะฉะนั้น ก็อย่างที่บอกครับลองมี การทำอะไรก็ลองผิดลองถูกแต่เขาลองผิดมาหมดแล้วตอนนี้เขาเหลือแต่ให้เราลองถูกอย่างเดียวแล้ว
ถูกครับพี่ อ่า
ง่ายหน่อยใช่ไหมเป็นทางลัดสำหรับเรา
<laughs> ถูกพี่ใช่ ก็สั้นหน่อยเราไม่ต้องลองเองเยอะใส่เงี้ยอาจจะเจ็บตัวน้อยกว่าเขาแค่นั้นเองใช่
ใช่ใช่ใช่ ถูก โอ้เขาเชื่อว่าเขาต้องหมดไปหลายล้านอ่ะกว่าจะได้มาวันนี้ใช่ไหมฮะ
<laughs> ถูก เขาถึงขายราคาได้แรงใช่
ใช่ใช่
นะ ค่าวิจัย
โอ้แล้ว ครั้งต่อไปจะไปวิ่งงานไหนอะไรเมื่อไหร่กันเนี้ย
ถ้าคันนี้ก็อาจจะมีงานเดือนมีนาครับก็ไปวิ่งแบบในกลุ่มที่มันเป็นของ Civic FD อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ในกลุ่ม
อืม
Civic FD FB อะไรเงี้ย
ครับครับ
งานไป จอยกันอะไรเงี้ยครับก็อาจจะไปวิ่งสนุกสนุกกันใช่ครับ
อืม ครับ แล้วติดตาม คุณเอสได้ทางไหน
ก็มี เพจ Facebook เนาะชื่อคำว่า
ครับ
S-Tech Honda Maintenance and Service
อืมโอเค
นั่นแหละครับเข้าไปจอยกันได้
ก็คือแต่ถ้าเข้ามาถามเรื่องการทำรถแข่งได้แต่ถ้าบอกพี่ทำให้ผมหน่อย
ได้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  ก็ต้องอาจจะต้องมาคุยกันต้องจูนให้ตรงกันก่อนนะพี่ใช่ต้องจูนให้ตรงกันก่อนว่ามันไปในทางเดียวกันไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
<laughs> อ่าถูกถูกถูก ครับ
โยนกันมาตุ้มไม่ได้อะมันทัศนคติมันไม่ตรงกันมันก็ไปไม่ได้เหมือนกันใช่นั่นแหละต้องไปในแนวเดียวกันจริงๆอะถึงจะไปกันได้ใช่พี่
อืม เข้าใจ เข้าใจเลยเข้าใจ ครับ อืม โอเคก็นะติดตามคุณเอสได้
ครับผม
ไม่ว่าจะถามเรื่องการซ่อม Honda
อือฮึ
รถบ้านนะไม่ใช่รถแข่งนะแต่รถแข่งก็
อ่า ครับ ปรึกษาได้เลย
ถามได้ปรึกษาได้
ได้เลยครับไม่ห่วงอยู่แล้วใช่ครับผม
ครับผม โอเค
ถามได้เลยครับ
ได้ครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณเอสมาก
ได้ครับพี่จิมมี่
โอ้โหได้มาเห็นอะไรที่ เขาเรียกว่า ก็อย่างบอกคุณเอสมาจากอเมริกา ผมก็มาจากอเมริกาแล้วผมได้มาเห็นสิ่งที่เขาทำคือผมก็นึกถึงบ้านเลย
<chuckles>
ตอนนี้ homesick
<laughs> Homesick เหรอพี่ <laughs>
homesick <laughs> โอ้แต่มันนึกถึงบรรยากาศเก่าๆที่เคยอยู่ตรงนั้นที่เคยแข่งรถตรงนั้นอะไรเงี้ยมันก็
อ่าใช่พี่
นะโอ้ก็
คิดถึงฟรีเวย์ <laughs>
<laughs> โอเคก็นะฮะติดตามคุณ S หรือ S Tech ได้ครับ ใน Facebook นะฮะก็ แล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าคันนี้จะ พัฒนาไปขนาดไหนแล้วก็เวลาในการวิ่ง drag จะลงไปแค่ไหนอะไรยังไงก็ ติดตามกันยาวๆ เพราะว่าของพวกนี้มันไม่ใช่แบบข้ามคืนแล้วได้
ใช่ใช่ใช่
มันต้องใช้ การ R&D
อืมใช่ครับ
นะครับก็ นะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณเอสครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ครับขอบคุณครับ ครับ